เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Tergky อีกแล้วนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาทำการปรับ speed นะครับให้กับเมาส์คอมพิวเตอร์ของเรานะครับอ่าอย่างเช่นว่าอ่าเพื่อนๆนะครับทำการย้ายคอมพิวเตอร์หรือเปลี่ยนคอมพิวเตอร์นะครับ ในคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องนั้นนะครับจะมีความเร็วเมาส์นะครับที่ไม่เท่ากันนะครับอ่าบางท่านนะครับเคยใช้เมาส์ที่อ่ามีการเคลื่อนไหวที่ช้านะครับ เมื่อไปเจอในคอมพิวเตอร์ที่เป็นเมาส์เร็วนะครับ เขาอาจจะตกใจได้นะครับว่าเอ๊ะทำไมเมาส์ถึงพุ่งจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างรวดเร็วนะครับ ที่การทำให้เมาส์นั้นนะครับ ปรับ speed ตามที่เราต้องการได้นะครับ ไม่ยากนะครับ โดยที่เมาส์ที่เราใช้นะครับนั้นนะครับ เป็นเมาส์ธรรมดานะครับ แต่ถ้าหากเป็นเมาส์พวก gaming นะครับเขาจะมีอ่าปุ่มปรับความเร็วเมาส์นะครับ อยู่ตรงข้างเมาส์อยู่แล้วนะครับสำหรับเมาส์ธรรมดานั้นนะครับ เราจะทำการตั้งค่าอย่างไรนะครับ เข้ามาดูเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ให้เราไปที่ Control Panel นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ไม่ที่ไม่มี Control Panel ที่หน้าจอนะครับ ให้เราไปที่ Start Menu นะครับ พิมพ์คำว่า Control Panel นะครับ หรือพิมพ์คำว่า Con ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเรากด Enter ที่ Control Panel ได้เลยนะครับอ่าเมื่อเรากด Enter เข้ามาแล้วนะครับอ่าให้เรามาดูตรงที่ View by นะครับ ตรง View by นี้นะครับ เราจะเปลี่ยนขนาดของเขานะครับ ให้เป็น small icon นะครับอ่าเมื่อเราเปลี่ยนมาเป็น small icon แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆดูตรงคำว่า mouse นะครับ โอเค เมื่อเรามาที่เมาส์แล้วนะครับ เรากดเข้ามาได้เลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ Touchpad นะครับ ในส่วนที่เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ จะเห็นในตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก พี ซี นะครับ จะไม่มีนะครับอ่าตรงนี้ก็คือไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับอ่าตรงอ่า pointer option นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง pointer option ตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มปรับ speed ของเมาส์ของเรานะครับ เพื่อนๆลองปรับดูนะครับ หากเราเลื่อนไปที่ slow นะครับ เพื่อนๆสังเกตเมาส์นะครับอ่ามันจะขยับเคลื่อนที่นะครับ ในตำแหน่งที่ช้ามากเลยนะครับอ่าผมเลื่อนเมาส์นะครับ เกือบสุดแผ่นรองเมาส์แล้วนะครับ ก็ยังเลื่อนไปได้แค่นิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเราขยับขึ้นมานะครับ ตรงที่แฟลชนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับอ่าเลื่อนไปให้สุดเลยนะครับ เราขยับเมาส์เพียงแค่นิดเดียวในแผ่นรองเมาส์นะครับ เมาส์ก็ไปสุดอ่าหน้าจอแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าไม่ยากเลยนะครับ ในการปรับ speed ให้กับเมาส์คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หากเพื่อนท่านใดนะครับที่ทำการย้ายคอมพิวเตอร์หรือเปลี่ยนคอมพิวเตอร์นะครับ หากเมาส์ของเพื่อนๆนะครับ ไม่เป็นที่ต้องการอย่างที่เพื่อนๆอยากให้มันเป็นนะครับ ช้าเกินไปเร็วเกินไปนะครับ เพื่อนก็มาปรับ speed ได้นะครับ ไม่ยากนะครับ ตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ สามารถทำได้ทุกรุ่นนะครับ ทุกเวอร์ชันทุก Windows นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็น เจ็ด แปด สิบ นะครับ เพื่อนๆก็ทำได้เลยนะครับ ขั้นตอนเดียวกันเลยนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด Apply นะครับ กดโอเคนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ทำการปรับ speed ให้กับเมาส์คอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับสาระเล็กๆนะครับ หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปสาระนะครับ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ